อันนี้ ฝั่งนี้ไม่งอเนาะ
ใช่
ฝั่งนี้ที่งอดัดมาแล้ว ไหนแกให้เชื่อมตรงไหน มาเรามาดูสิ
ตรงนี้
โอ้แสดง
จะถอดจะถอดออกมาแล้วดัด
แสดงว่ากลึงกลึงแล้วก็
ถอดออกมาแล้วดัด
กลึงแล้วกลึงแล้วก็ ไอ้ ดันลงเนาะ
เอาออกมาแล้วก็
กลึงแล้วก็อัดออกเอออัดออกแล้วก็มาดัด
แล้วก็ดัด
ดัดเสร็จแล้วก็อัดเข้าคืน อืม อ่ะไปเหมือนเดิม ทีนี้ โอเคแล้วอันนี้ก็โอเคแล้ว ตานเอาตู้เชื่อมมา <coughs> วันนี้ได้ประกอบแล้วแหละ Honda Super Cub
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุด ตัวปีก่อนนู้นมันเบาะสองท่อน
ใช่ครับ
ตัวตัวเก่าเลยมันเป็น Honda Honda
ดินครับ
Honda Dream อะไรนะ
ดินซุปเปอร์ครับ
Dream Super Cub
ใช่
พอทำมาอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น Dream เบาะสองท่อน
ใช่ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นไปเปลี่ยนบ่อยเนาะเป็นเบาะธรรมดาธรรมดาเนาะ
ครับแล้วเขาเห็นหรือเขาเลยทำมา
ก็เลยกลับมาคืน
ครับผม
ไฟ แอล อี ดี
แต่ยังเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่
อืม อ่ะมาเดี๋ยวจะเชื่อมเอง ประกอบแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ทางนู้นได้ยัง
ได้เลยครับ
เอออ่ะอันนี้ อันนี้ก็ได้แล้ว อ่ะเชื่อมแล้วใส่เลย เลย อันนี้ลูกปืนนี้เอาจระบีทาไทยหน่อยนะ
ใช่ใช่
ข้างล่างล่ะ
นั่นเดี๋ยวถ่ายอีก
ฮะไม่ไม่ข้างล่างล่ะ
ที่นี่
เออไหนมาดู อ่ะโอเค ไปกินข้าวผัดกันไปสั่งเด้อ หรือจะกินอย่างอื่น หรือเบื่อ
ไม่กินเลย
มาลูกพี่ยังไม่กินยังกินก่อนไป
ข้าวผัดปลาอีนี่นะ
เออ ไปสั่งเลยเดี๋ยวช้า เออ อันนี้ยิงได้เลยแต่ นี่อย่าเพิ่งล็อกเด้อ
อันนี้หักเลยนี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่กด
ก็เปลี่ยนใหม่
กดออกแล้ว
อ๋อ
กลึงกดออกแล้วเอาไปดัด
วันนี้ลูก
ฮะถอดมา เปลี่ยนวงล้อด้วยนะครับ โอ้ย มามามา วงล้อใหม่ใช่ไหมนี่
ใช่
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ทับสิบเจ็ด อันเก่าใน โอ้นี่ นี่เนาะ
ใช่ครับ
ดู
มองเห็นชัดเลย
อืม แสดงว่าชนแรงนะนี่ถ้าไม่แรงมัน
มันคงไม่ดุ้ง
แผงเออมันคงไม่ดุ้งแผงคอคงไม่เบี้ยวขนาดนี้หรอกเนาะ
ครับผม
แกนโชกอะ ไปข้างบ้านเด้อ